สามสิบ เท่ากันจ้ะ กล่องเดียวนะ อย่างเดียวนะ
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับแหมมาสะดุดตาตรงที่ ตัวอะไรเอ่ย ไก่หรือเป็ดครับ แหมเขาเรียกไก่นะฮะ <laughs> อ่าไก่ต้มน้ำปลานะครับ ทิพรสนะฮะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ รสชาติหอมอร่อยนะครับเกินคุ้มนะฮะเห็นในป้ายของเขานะฮะก็มาเจออู้ผมเห็นแล้ว สีสันน่ารับทานมากครับ จริงๆแล้วมันอ้วนมากเลยนะ สังเกตดูตรงอกฮะนี่ครับ โอ้โหยินตรงอกนะฮะ นี่ครับ อันนี้ต้องไปฉีกนะฉีกแล้วก็ จิ้มน้ำจิ้ม ซีฟู้ดก็ได้นะครับ หรือว่าจิ้มแบบที่น้ำจิ้มของที่เขาให้ไปก็ได้นะฮะ แต่ถ้าคนแบบคอเหล้านะจะต้องจิ้มจิ้มซีฟู้ดนี่มันสุดยอดแล้วนะครับ ตัวนี้ขายตัวเท่าไหร่ครับ ร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบบาทนะฮะอันนี้เป็นไก่ประมาณตัวละโลใช่ไหมฮะถึงโลไหม โอ้ตัวละโลครึ่งนะครับน้ำหนักโลครึ่งนะฮะ เขาจะขายแบบเป็นครึ่งซีกด้วยนะฮะ ถ้าครึ่งซีกก็จะเป็นแบบกล่องแบบนี้นะฮะ
สามสิบ เอาด้วยนะ อร่อยนะ
นี่ครับแต่ว่าน้ำจิ้มเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะน้ำจิ้มของเขานะฮะ นี่ครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น สูตรของSunitJoนะจะไปจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ ตำใหม่ๆหอมๆนะ ใส่พริก ขี้หนูนะครับกระเทียมเข้าไป ใส่ ผงชูรสหน่อยนึงใส่มะนาวบีบเข้าไปนะครับแล้วก็ ใส่น้ำปลานะครับสุดยอดนะครับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะนะครับ ตัวนี้นะครับก็เพื่อนๆถ้ามาที่บางสะพานนะมาหาซื้อได้นะครับสำหรับพวกเป็ดพวกไก่ พวกอ่า อาหารพวกนี้นะครับมีเยอะแยะนะครับช่วงเย็นๆนะฮะ วันนี้เป็นตลาดนัดวัน พฤหัสนะฮะตลาดนัดวันพฤหัสนะครับ ก็มาซื้อกันได้นะครับนี่ครับ แหมสีสันกระทบกับแสงไฟนี่มัน น่ารับทานมากนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูน้ำน้ำซอสนะฮะน้ำซอสนะครับ อ๋อสับโชว์สับโชว์ครับสับโชว์อ๋อหรือจะทอด <laughs> เอาไปทอดเหรออ๋อสับโชว์ครับดูดูนิดนึงครับดูฝีมือหน่อยครับ อันนี้อันนี้สุกแน่นอนครับเพราะเห็นสีแล้วครับมันจะออกไม่มีแดงเลยไม่มีแดงเลยครับ
ถูกครับ
โอ้โห ขนาดครึ่งตัวนะครับดูครับโอ้โหครึ่งตัวนี้ได้ล้นกล่องเลยฮะ ถ้าตัวหนึ่งนี่ได้สองกล่องฮะยกสองกล่องเลย อันนี้ทำไก่ฉีกนะอร่อยมาก
ครับ
โอ้ ยอดเลย
โชว์หน้าร้านเลย
ตัวหน้าร้านเลยครับนี่ ถ้าครึ่งตัวนี้เท่าไหร่ครับ
แปดสิบห้าบาทครับ
แปดสิบห้าบาท แพงไหมไม่แพงนะ ไม่แพงหรอกครับเพราะว่า คุณภาพสุดยอดเลยครับ ดูครับ น่าทานมากฮะน้ำลายไหลเลยฮะโอ้โหสุดยอดเลย <laughs> โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ